กรัมกับมิลลิลิตรเป็นหน่วยที่ใช้แทนกันได้จริงไหม ต้องบอกเลยค่ะว่าจริง แต่ใช้แทนกันตรงๆเลยไม่ได้ มาเข้าใจอย่างนี้ก่อนค่ะ กรัมคือหน่วยน้ำหนักของสิ่งสิ่งนั้น แต่มิลลิลิตรค่ะจะเป็นหน่วยพื้นที่ปริมาณ เช่นเราใส่น้ำใส่อะไรไปเท่าไหร่ ml หรือว่ามิลลิลิตรเนี่ยค่ะ มันคือปริมาณของสิ่งที่มันอยู่ในนั้น ส่วนใหญ่เราจะใช้กับของเหลวถูกไหมคะ เพราะของเหลวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปร่างตามภาชนะ แต่ถ้าทุกคนใช้หน่วย ml นึกภาพตามเนาะ ใช้หน่วย ml อย่างเช่น สมมติตวงเนยอย่างเงี้ย แล้วเนยมันเป็นก้อนใช่ไหมคะ เอาก้อนเนยเนี่ยใส่ลงไป แล้วใช้เป็นหน่วย ml เพื่อวัดปริมาณอ่ะ มันก็ไม่ถูกต้องแน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันจะมีช่องว่างที่มันไม่เต็มอยู่นะคะ ทีนี้พอเข้าใจแล้วว่ากรัมคือหน่วยของน้ำหนัก ml หรือมิลลิลิตรเป็นหน่วยของปริมาตรใช่ไหมการที่เขาจะเอามาให้เท่ากันได้ มันจะมีกฎอยู่ว่าสิ่งสิ่งนั้นค่ะจะต้องมีความหนาแน่นหรือ density เนี่ยเท่ากับน้ำ เพราะน้ำ1กรัมก็จะเท่ากับปริมาตร 1 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ตราบใดที่ของสิ่งนั้นมี density หรือความหนาแน่นที่ไม่เท่ากัน ก็จะใช้แทนกันไม่ได้ และถ้าทีนี้ทำไมตาชั่งนะคะถึงมีหน่วย ml มาได้ เพราะ ml คือปริมาตรใช่ไหมมิลลิลิตรคือปริมาตรที่ตาชั่งค่ะตาชั่งมีหน่วย ml มาแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาหนึ่งแหละเป็น option เสริมให้ดูมีหลากหลายหน่วยให้เลือกนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราจะชั่ง ml ที่ถูกต้องได้ ก็ต่อเมื่อมีความหนาแน่นเท่ากับน้ำนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ กรัมคือน้ำหนัก มิลลิลิตรคือปริมาตร จะใช้แทนกันได้ก็ต่อเมื่อมีความหนาแน่นเท่ากับน้ำ อย่าลืมปรับหน่วยให้ถูกต้องก่อนที่เราจะชั่งทุกครั้งนะคะ